สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ channel EASY TEAM LIVE เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Summoner Kingdom Goddess นะครับ ในคลิปรีวิวระบบเกม แล้วก็ HappyGachaDay นะ ผมเล่นเกมนี้มาได้ 1 วันนะครับ เกมนี้เขาเปิดที่ store อเมริกาแล้วก็แคนาดาก่อนนะครับ วันนี้วันที่ผมทำคลิปเป็นวันที่ 16 เดือน 6 ปี 2024 นะครับ ก็เล่นมาได้ 1 วัน เก็บเพชรมาได้นิดนึงนะครับ 6,200 แล้วก็มีใบสุ่มประมาณหนึ่งนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนว Idle นะครับ Collectible RPG ก็ไม่สามารถกลับไปเล่นฉากเก่าที่เราเคลียร์แล้วได้นะครับ แล้วก็เดินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ทางขวานี้เนาะ ในส่วนของตรงหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอที่ AFK ทิ้งไว้นะครับ เหมือนเกมแนว Idle ทั่วไป ก็คือเข้ามาเก็บทรัพยากรเมื่อเราไม่ได้ออนไลน์นะครับ ก็เก็บเข้าไปนะครับ ในตัวของระบบของเกมเขาบอกว่ามันมีการสร้างบ้านสร้างเมืองด้วย แต่ว่าเท่าที่ผมเล่นมา 1 วันเนี่ยมันยังไม่เปิดระบบนี้นะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้ตรง home นี่แหละ มันบอกว่าจะปลดล็อกที่เลเวล 40 นะครับผมเลเวล 22 นะครับ ยังอีกน่าจะอีกนานนะ แล้วก็ในส่วนของ Kingdom เนี่ยจะเป็นส่วนของบ้านเมืองของเรานะครับ ที่เราอยู่ ก็จะค่อยๆ ปลดล็อกมาตามระดับเลเวลของเราเหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ยเขาบอก 24 จะปลดล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีร้านขายของมีสุ่ม summon นะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็น reset ตัวละครได้ ก็สามารถโยน reset ตัวละครได้ แต่ว่าเขาจำกัดให้ฟรีแค่ 30 ครั้งเท่านั้นนะครับ ตัวไหนก็ได้นะ ก็ reset แล้วก็เอาของไปอัพตัวอื่นนะครับ ตรงในส่วนของหน้าจอของเมืองก็มีประมาณนี้ ตอนนี้มันเปิดอยู่แค่นี้เนาะ ในส่วนของ Battle ก็ตรงนี้ครับ เป็นหน้าจอหลักในการต่อสู้นะครับ ถ้าเราจะคลิกฉากต่อไปก็ Start Battle มันก็จะไป 5-16 เนาะ แล้วก็ตะลุยผ่านไปนะฮะ ในส่วนของ Adventure เนี่ยเป็นเหมือน Dungeon แล้วก็พวก PVP Arena นะครับ บนสุดนะครับ เป็นตรงนี้จะเป็นจิ๊กซอว์ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ มันก็จะปลดล็อกจิ๊กซอว์แต่ละภาพขึ้นมา ก็จะเป็นสาวๆGoddess ของเรานะครับ อย่างสมมุตินะ คนแรกเนี่ย มันจะมีภารกิจให้ทั้งหมด 9 ดาวนะครับ ถ้าเราเคลียร์จิ๊กซอว์ภายในเวลาที่กำหนดก็จะได้ครบดาวครบ 3 ดวงนะครับ ก็จะได้กุญแจซึ่งเป็นใบสุ่มของเกมนี้นะครับไปนะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ผมยังไม่ครบมั้งตัวนี้อันที่ 3 เนี่ยยังไม่ครบครับพอเราคลิกเข้าไปดูเนี่ย เขาก็จะบอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่จะได้กี่ดาวอย่างเงี้ยให้ทำให้เร็วที่สุดแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนมินิเกมนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็น ปล่อยมอนออกไปแล้วก็ เข้าไปเก็บทำภารกิจนะครับ ก็เนี่ยปล่อยตามธาตุนะครับเนี่ยลายฮีโร่1ตัวฮีโร่ลม1ตัว แล้วก็ฮีโร่ดิน1ตัวนะครับ ก็ปล่อยเข้าไปได้นะครับ แต่ละฉากก็จะ ความต้องการไม่เหมือนกัน แล้วก็ทิ้งเวลาไม่เท่ากันนะครับ พอจบแล้วเราก็มาเก็บทรัพยากรกันนะครับ ตรงนี้เนาะเป็นปล่อยทิ้งไว้เข้าไปสู้กับบอลนะฮะ ถัดไปก็พวกเดี๋ยว25 เปิด 26 เปิดนี่ฮะมันมีอีกเยอะเลยนะ โหมดต่างๆของเกม ต่อไปก็เป็น PVE ตรงนี้จะเป็นหอคอยครับ หอคอยนี่ก็ไต่ตรงๆขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บทรัพยากรเนาะนี่นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น 26 นะฮะ ทรัพยากรของรางวัลก็ตรงนี้นะครับ แล้วถัดไปจากหอคอยเนี่ยมันเป็น นี่นะครับ เป็นบอส นี่ต้องรอรีเพราะผมตีไปละ ตีไปแล้วเราก็จะได้ damage แล้วเราจะอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ก็อยู่ตรงนี้ครับ ผมอยู่อันดับ 4 402อะ <laughs> เสร็จทีมแล้วก็เข้าไปตี เดี๋ยวเขาก็จะเปิดอีก 6 ชั่วโมง มันก็จะ reset เนาะ แล้วก็เปิดแล้วเข้าไปตีเอา damage อะครับ เนาะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ ทางขวานี่ ถ้าไปอีกอันนึงนะครับ เมนูต่อไปก็เป็น PVP ครับ ก็มี Arena นะฮะ ก็สู้กับตัวละครที่เขาตั้งทีมไว้นะครับ ถัดไปตรง Limited ตรงนี้ก็ยังไม่เปิด ตรงนี้ส่วนสุดท้ายจะเป็น Alliance นะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอนะครับ อีกหลายวัน เป็นวัน เปิดเป็นวันก็มีนะครับ Castle Clash เปิดตรงนี้นะครับ เป็นแบบดันของกิลนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เข้ากิลเนาะ โอเค ถัดไปเมนูต่อไปก็จะเป็นฮีโร่ครับ ซึ่งตัวละครของเกมเนี่ยเท่าที่ผมลองเล่นดู เขาทำกราฟิกออกมาได้ดีนะ โอเคเลยภาพมันลื่นไหลดี มันสวยดีนะครับ ตัวละครออกแบบดีไซน์ก็คล้ายๆกับดิสนีย์แหละ แล้วก็เป็นผู้หญิง ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะครับ แต่มีตัวผู้ชายด้วยนะ แล้วก็ตัวผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะออกแบบมาได้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวละคร mage นะครับ สายโจมตีแล้วก็เป็นธาตุน้ำเนาะ skill พวกนี้จะสามารถปลดล็อกได้โดยการเพิ่มดาวนะครับ ถ้าเพิ่มดาวแล้ว skill ถึงจะปลดล็อกแล้วถ้าเกิดว่ามีเศษชิ้นส่วนอีกแล้วก็เอามาเพิ่มดาวอีก มันก็จะเพิ่มความสามารถ status เข้าไปนะครับ ในส่วนของบางตัวที่ skill ที่ยังไม่ได้ปลดล็อกอ่ะเนี่ยครับ ถ้าขึ้นไปอีกดาวหนึ่งก็จะเพิ่ม skill นี้เข้ามา skill นี้เขายังไม่เปิดนะครับ เขาต้องการให้เราหาเศษชิ้นส่วนเข้ามา เพื่อที่จะปลดล็อก skill สุดท้ายนะครับ ก็คือเกมเก็บเศษชิ้นส่วนตัวละครเองเนาะนี่ครับตัวนี้ skill นี้ยังไม่เปิดนะครับ Healing Skill Level 1 นี่ ถ้าเพิ่มดาวแล้วถึงจะได้ skill นี้มา ก็คือถ้าได้ตัวละครมาครั้งแรกอ่ะ ก็คงจะยังใช้ความสามารถเต็มไม่ได้ ต้องใช้เศษเยอะๆนะครับงี้ไอ้พวกตัว R หรือ SR ก็อาจจะใช้ได้ง่ายกว่า SNR นะครับ เพราะว่า SR มาตอนแรกเราไม่มีตัวซ้ำก็ไม่ได้ใช้ skill ทุกอันเนาะ แล้วก็การอัปเกรดเลเวลต่างๆ ก็เหมือนกับเกม idle ทั่วไปเลยครับ ใช้ประสบการณ์ ค่าประสบการณ์ แล้วก็ใช้ไอหินเอาไว้ปลดล็อก max level นะครับ แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งนะ ถึงตอนนี้มัน max อยู่ที่ 50 ถ้าต้องการขึ้นไปอีกเป็นเลเวล75 ก็จะต้องใช้หินเนาะ ใส่อาวุธช่วยป้องกันได้ ใช่ อาวุธช่วยป้องกันก็ตีบวกได้นะครับ ตีบวกดาว แล้วก็ strength แล้วก็ add เข้าไปนะครับ ก็จะตีบวกดาวได้นะครับ ตอนนี้คือทรัพยากรมันเหลือนิดเดียวนะครับ ก็เลยตีบวกไม่ค่อยได้ โอเค ตรงนี้ก็ใส่ได้ 4 ชิ้นนะครับ ไม่มีเซตอะไรนะครับ ของไม่มีเซตอะไร แค่เพิ่ม status เท่านั้นนะ โอเค ในฉากต่อสู้เราไปดูฉากต่อสู้กัน วางตัวละครได้ทั้งหมด 5 ตัวนะฮะ แล้วก็จะมีแบบนี้ ก็วางได้ตามธาตุนะครับ เหมือนเกมแนว Idle ก็คือ 2 ตัวขึ้นไปนะครับ จนถึง 5 ตัวในธาตุเดียวกันก็จะเพิ่ม status เพิ่มความสามารถให้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีธาตุ แสงกับมืดด้วยนะครับ แสงกับมืดคือเป็นตัวพิเศษเนาะ หายากหน่อย นี่นะครับ นี่ธาตุจะอยู่ตรงนี้ แสงมืดนะครับ ดินน้ำลมไฟ โอเคนะ ตอนนี้ผมใช้ แค่ 3 นะครับ น้ำ3ตัว แล้วก็ลม 1 ดิน 1 นะครับ มีตัวแท้ง ตัว damage ตัวเวท ตัว heal เนาะ สตูเลเวล62 อ่ะ ลองลุยดูนะครับ ตอนต่อสู้ก็ เอฟเฟกต์ก็โอเคนะครับ สีสันได้ใช้ได้ สีสันดี skill ก็ดูอลังการดีครับ อ่ะ จบ MVP Little Mermaid นะครับ โอเค ระบบการต่อสู้ก็ประมาณนี้นะครับ ไป เราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่า
HappyGachaDay
เอาละครับ เรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay ละ ผมเล่น 1 วันนะครับ เล่นเกมนี้มาได้ 1 วัน แล้วก็เก็บเพชรมาได้ 6,280 เม็ดกับกุญแจสุ่ม 32 อันนะครับ ตั้งแต่เล่นมาผมสุ่มไป 10 ตัว 10 อันนะฮะ ก็ น่าจะแจกประมาณ 40-50 อันนะครับ ถ้าเล่นจริงๆ จังๆหน่อยนะครับ rate ของตัวละคร Epic สูงสุดคือสีม่วงในตู้นะครับ 5.37% Elite สีฟ้านะครับ 40.5% แล้วก็ Rare 54.13% ต่ำสุดนะครับ 5.37 ถือว่าเยอะ แล้วก็ยังไม่พอเขาการันตีด้วยสุ่ม 10 ครั้งอ่ะ ต่อเนื่องจะได้ Epic 1 ตัว แต่ Epic สีม่วงเนี่ยมันอาจจะเป็นม่วงปลอมก็ได้เนาะ ถ้าเกมแนว Idle ก็จะชอบเอาม่วงปลอมมานะครับทำให้เราดีใจนะ ในนี้เขาไม่บอกด้วยว่าเป็นตัวละครอะไร rate เท่าไหร่นะครับ เขาบอกแค่รวมๆว่า Epic จะอยู่ที่เท่านี้นะครับ 5.37 ตัวที่ 2 จะเป็นตู้แต้มเพื่อนนะครับ ก็ข้ามไป มีตู้เดียวนะตัวนี้ โอเค ผมสุ่มไปก่อนนะครับ 32 ใบ สีทอง แต่การันตีอย่างน้อยก็คือสีม่วงเนาะ skip ไปเลยชึบ พอ skip ได้ตัวเดียว นี่ไงฮะ ตัวม่วง มิโนทอร์ หน้าตาไม่น่ารักเลย สรุปครั้งแรกนะครับ ก็เป็นตัวสีม่วงใช่ไหม แต่ว่าขอบอ่ะมันเป็นทองทองนะฮะ แต่นี่เป็นม่วงที่ไม่มีขอบ <laughs> เดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่งไป Skip การันตี1ตัวสีม่วง1นะครับการันตี ต่อไปเลยนะครับ ปึ๊บ1ตัวนะครับตัวนี้ ต่อไป 2,700 เพชรต่อ1ครั้ง10 ครั้งไป คราวนี้เป็นออร่าสีทองเหมือนตอนแรก น่าจะตัวนี้นะ โอเคเป็นสีม่วงนะครับการ์ดสีม่วง นี่ได้มา1เป็นขอบทองนะครับ แต่ตัวละครเป็นสีม่วงนะ โอเคอีก 2,700 เข้าไป ได้ไหม ครั้งนี้ม่วงเดียว1ม่วง ซ้ำด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นเศษซะนะ สุดท้ายเหลือ880หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็ไม่ถือว่าเค็มมากนะครับแล้วก็ระบบก็เราก็คุ้นเคยกันดีนะครับในเป็นแบบแนว Idle นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันขอบคุณที่รับชมนะครับ